โอ้พอที่เกิดมาเสียงหล่อเลยทำไงได้
เกิดมาก็เสียงหล่อเลยนะ
ยาแค่3แถวขาดอะไรไปน่ะ
อยากเกิดมาขี้เหร่
เสียงใครหลอด
โบดู ยานินนะ
โอ้โหธรรมะ
เฮ้ยโอ้โห
เยอะจังวะ
โบ
นัด
ดูยานินนะ
กดดูธรรมะหน่อยเดี๋ยว
อะ
กดแคปล็อกดูธรรมะหน่อยเดี๋ยว
แคปล็อกอ๋อ
ก็เยอะนี่หว่า
โอ้ยเขามาเยอะกว่าโบ
บิ๊กไบค์
โถนัดมึงกดยาแค่นี้ยังผมบ่อยไม่แปลกใจเลย
เฮ้ย
ไม่ยาเพิ่งหมดเมื่อคืน
อ๋อ
เล่นเมื่อคืน
บิ๊กไบค์ในบ้านวะ
เดี๋ยวกดยาไม่ครบเดี๋ยวดิโอ้รีบโอ้ทำไมบาลง
เออขอรีบขอรีบ
ทำไม ไม่แตกวะน่ะไม่ได้กดกล่องอะ
เออไม่ได้กดเอาตีปั้นก่อนก็ได้ครับ
ในบ้านในบ้านในบ้านผมอยู่ในบ้านอยู่นะ
อืม
ทำไมเสียงในคลิปผมเกรียนจังวะโคตรซึน
เป็นยังไงครับเสียงในคลิป
เสียงผมในคลิปอะโคตรเกรียน
อ๋อ
คลิปไหน
ล่าสุดเนี่ยที่เห็นเนี่ย
อ๋อ
ไปมาตินเนี่ย ต้องเอาเสียงตอนนี้นะครับเนี่ยโอ้โหเสียงหล่อ
เสียงหล่อเลย
ตอนนี้เสียงหล่อใช่ไหมครับ
จริงๆผมไม่ได้เก่งนะแต่แบบว่ามันแบบเป็นหวัดแล้วมันลงคอ
ไม่ไม่แล้ว เขาอยู่ไหน
อยู่ในบ้านนี่
แล้วเสียต้อมไม่ออกอ่ะ
เอาผม3 รุม 1อยู่ในบ้านนี่ออกไปไงมาดิ4 รุม 1แล้วในบ้านนี่เข้ามาดิ
กำลังไป ไม่มีลุมหรอกครับพี่ต้อมสำหรับพี่ต้อมไม่มีลุมหรอกครับพี่ต้อม1-1สบายอยู่แล้ว
เออ
เออ
มานี่เอาบิ๊กไบค์ก่อนบิ๊กไบค์ก่อนเอ้ยกินนมนอน
พี่ต้อม easy อยู่แล้ว
โอ้เสียนัดโอ้โหเสียนัดผิดแหลกเลย
เออ
ผิดให้แหลก
ไม่ได้เอามาดองเหมือนเขาเอาไปเวลเอาใคร เอาใครบีเคอะ
ไอ้ฟอร์บิ๊กไบค์อยู่บิ๊กไบค์ก่อนนะ
เต็มทุกอย่างเลยนะ
โอ้ย
แล้วร้อยเต็มเที่ยงคืนก็ได้นะไม่ต้องรีบ
ไป
จานโบ้ลงที่คืนไหมครับวันนี้
แต่อาจจะลง
เอาดิ13,000แล้วเออ
จานโบไปกินยาก่อนนะ
ไปกินยาหน่อย
นอนพัก
กินยานอนพัก ดอกก็ไม่ครบแอเรียนะแอเรียนะ
มันจะมีคนหนึ่งชวนทำนินจา5
ครับผม
ล้านอ่ะไม่กดได้ดีสักที
<laughs> เอ้ย
ปีนึงแล้วยัง 1.5 อยู่เลย
โบ
นินจาใครครับ
บอก
<laughs> นินจาจานัทเหรอ
กินนมนอนอะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อ
กินนมถุยดิ
อืม มีสองตัวกินนอนกับกินเกิน10อ่ะ
ผมใส่ไม่รอด
ย้ายไปย้ายมาอยู่สองดีเนี่ย
โอ้ย
เป็นไงพี่ต้อมไม่ไหวเหรอ
ขาดอะไรไป
ไม่ใช่ไม่ไหวผมหมอผมมันร่วง ผมจะเอามาเล่งข้างมันดันร่วงเลย
วิ่งเข้าวงแดงเลยวิ่งเข้าวงแดงเลยธนูอ่ะมาน้อยอ่ะ วงแดงมหัศจรรย์
ผมยิงแอเรียอยู่เอ้ยเอาตัวเดียวกันนะบิ๊กไบบิ๊กไบถ้างั้นเอ้า
ไม่
พี่ต้อมระวังหมอหลุดเอ้ยระวังนินจาหลุดนะครับพี่ต้อมนินจาพี่ต้อมไม่ขยับเลย
เออ
ผมแตก ง่ายกว่าผมอะเอ๊ะทำไมมันขาดอะไรไปวะ
แม่ทัพวิ่งเข้าวงแดงเลยแม่ทัพ
นะ
เออไปวิ่งเข้าวงแดงเลย
วิ่งเข้าวงแดงเลยครับมาน้อยขนาดเนี้ย มันยังวิ่งเข้าเลยเราก็วิ่งเข้าบ้างดิ
เออไป
อย่าไปกลัวพี่ต้อมอย่าไปกลัว
ไป ถอยกันนะ
วงแดง
เอาใครเอาใครอยู่เอาใครอยู่
ยืนไม่ไหว
ผมเอาเอเรียอยู่เอาเอเรียอยู่
ไอเรียไม่ติดพิษนะครับต้องให้ยิงพิษให้ก่อน
นี่ผมพิดให้เอา นี่ไงพิดนะ
โอเคเอาเลยเอาเลย
แก้วผมไม่มี
10,000ละเอาบิ๊กไบดิ เอาบิ๊กไบไปไหนละ
บิ๊กไว้นะ
บิ๊กไบไปไหน
นี่เอาหัวหน้าใหญ่เขาเลยไหมครับ
เอาหัวหน้าบงลางก็ได้บงลางก็ได้เอา อะไรเขา
เอาตรง
บงลาง
<laughs> โอ้ชื่อใหม่เลยใช่ไหม
<laughs> ลูกพี่โบว่าไงเขาชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่มันเป็นเสียงเคยดูนี่เปล่าที่มันทำกุญแจตกอ่ะ
อ๋อ คนแก่ใช่ไหม
ใช่แล้วบอกกุญแจ
โป้งล่าง
เสียงมาล้มอ่ะ
ตกทางแล้วโปงลาง
ต้องลัง
เออตกล้มดังโปงลางอะไรเงี้ยผมไปแซวเขา
อ๋อ
อ๋อ
ผมไม่เคยดูอ่ะโทษทีครับ
เฮ้ยตลกตลกอันนี้ตลก
เคยฟังเพลงอะเสียงกุญแจดังโป้งลางอะ
เหรอ
ต้องลังเออนั่นแหละนั่นแหละ อันนั้นเลย
มันดังได้ไงวะมันเอามาแต่งเพลงเลยนะประเด็นอะ
อืม
เออ เอาใครครับพี่ต้อม
ผมเอาบิ๊กไบอยู่
ได้ได้ได้
บิ๊กไบก่อนเออ10,000แล้ว10,000แล้ว8,000
เคลียร์นินเล็กให้
10,000อีกแล้ว
อุ้ยใครยิงโอ้ล่วงแล้วล่วงไปแล้วเอาฟอยล์ไหมครับ
ฟอยก็ได้เอา
ผมรวมหอใส่หอ
สวย
เพราะผมยังไม่คั่งดีกว่า
ผมรวม skill อยู่
อืม
เอาดิ
คัมภีร์ผมหมดเลยยังไม่ได้แลกเลย
เอาดิ
ต้องใส่คุมนักกล้ามโยมนัด จะได้มีพลัง
ประเด็นคือคุมนักกล้ามมันเป็นคุมเดือนนะแต่ทำไมมันแรขึ้นเฉยเลย
<laughs> เปลี่ยนนะ
มันมีคนเอาไปตี
นี่
โอ้ดูครับทำไม
แตกครับ
อืม
เอาไปทำลายก็โยมโบเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อก่อนมันตัวละ100 เองนะจำไม่ผิดอะตัว100
เอ้ยปรสิต
150เองอะ
เอาใครอยู่ครับพี่ต้อม
ผมร่วง
แรขึ้นเฉยเลยนักกล้าม
ผมร่วง เอาฟอยก็ได้เออฟอยก็ได้กินนมถุยเอาฟอยอยู่
ได้เลยครับ แต่ฟอยก็ถึกมากเลยนะ
คุมมันกวนดิ
ลองดู ลองดู เออเออล่วงเหมือนกันได้แล้ว เอาหมอมันหมอมันกันหมอมันกัน
ไม่เอาตัวเล็กนะ
ยืนฮิวอยู่ เออบิ๊กไบบิ๊กไบ เบียวใคร
ตอนนี้ผมตีนินเล็กเขาอยู่อะนินเล็กล่วงแล้ว แอเรียไหมครับแอเรียเขายิงฟรีอยู่
ผมเอเรียเหรอ ได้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 ผมยิงแล้วเอาเลยเอาเลย
นี่นินฟอยผมตีผมไม่เข้าเลยครับโหเหนียวเกินไปอะ
ไว้
ไม่เป็นไรเอาเอเรียก่อนผิดแล้วผิดแล้ว
ได้ได้ครับ
ผิดแล้ว เอาดิ เอาดิเออเออล่วง หัวหน้าเขาดิหัวหน้าเขาหน่อยดิ
เอาหัวหน้าใหญ่นะหัวหน้าใหญ่เลยครับ
เออหัวหน้าใหญ่หน่อยนี่
นะลืมเปิด passive
เออหัวหน้าใหญ่ตีเข้าอยู่
รับสายผมก็ได้
เลย
อ๋อมีเป็นอย่างนี้
เอา เออ
นะลืมเปิด
เออ
หัวหน้าใหญ่มัน
passive เราเจ็บหรือเปล่า
ไม่ได้
นัดอะครับ ลืมกดพาสซีฟดินจา97หรือเปล่านัด
อ๋อ
ไม่ได้มันไม่มีพิษไม่เข้าไม่
ลืม
โอ้โหของข้างไม่เข้าเลย
เข้าเลย เอาลูกพี่นัด ไปไหนแล้วผมมองไม่เห็นเลยลูกพี่
โอ้ดู damage ผมดิ เกิน
โอ้โหร่วงใครยิงผมวะเนี่ย
ไปได้
อืม
ไหนดูโจมดิโจมเท่าไหร่วะ ไม่มีโจมมาเท่าไหร่
645 521
ใครครับพี่
บิ๊กไบอยู่บิ๊กไบ
บิ๊กไบค์เขาแก้ไปแล้วครับ
เกะอะไรอีกพิษได้อีกเอาดิ โอ้โห
ไป ผมตีไม่เข้าเลย
แก3-4 รอบเลย
เออ
มันเบียร์ข้างอยู่ไหม เออ
โอ้โหแตก
ตอนนี้ไม่ได้ข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะถอยไปเอาข้างแล้วนะพี่ต้อม
หน่อยถอยมาก่อนถอยมาก่อน ถอยมานิดหน่อย
โอ้เขายิงผม10,000อะ
สหายผมหมด
โอ้ใส่แตก
อุ้ย 06,000นะ
2,000 เอง สหายผมหมด นินไหวนี่
เออเจีย เจียต้องมีพวกไอ้นี้ไหมพวกอะไรนะจุติ
จุติอะไร
พวกอะไรนะ มัง มังกรกำลัง
อ๋อมีดิเอ้ยไม่ใช่มังกรคำรามไม่มีนะ
เนี่ย ไม่ไอ้นั้นอะอะไรนะไม่ใช่มังกรกำลังอะไรนะ ไอ้ที่มันออฟ ไอ้เนี่ย
สุรเทพ
เออจุดได้
สุรเทพเหรอครับ
อ๋อไม่มีไม่มี
ใช่
ใช่มันแพ้ทางกันจัดเลยนะ
เออต้องหาจตุรเทพมาแก้ทางเขาอะเนาะ ธรรมะเขาใส่อะไรกันเนี่ย
ที่จะเอา
เอ้าไอ้เหี้ยทำไม
มังกร
มาสน
ผมรวมไม่ได้วะ
อาวุธเขาใส่แหละอาวุธเขาใส่ต้องดูอาวุธเขาอะ ไอตัวธนูอะหลักๆเลยมันใส่ไม่ซ้ำกันสักคนอะไม่รู้แก้ทางใคร
ไม่รู้จะแก้ทางใครใช่ไหมครับ
<laughs>
อย่างบาลองใส่แล้วทุกคน บาลองใส่เสือขาว
แก้ตัวที่แบบเราโดนตีบ่อยๆไง
ใส่เสือขาว เราต้องใส่ชุด
ลองใส่เสื้อขาวแล้วครับ
เสือขาวกันหมดเลย
เสือขาว โอ้โหชนะทางชุดผมด้วย
โอ้ก็เจ็บหนักเลยสิ
เออเพราะว่ามันแรง
โดนเพิ่มที่ห้า
ถ้ามันชนะทางมัน
เออ
damage เพิ่ม10%อ่ะ
ร่วง
นัดผมแก้ละ
มันใส่เสือขาวต้องไปใส่หงแดง
ผมใส่เสื้อชีต้าครับ ไม่เสื้อขาวเหมือนกัน
<laughs>
ของพี่เสือตำหนินะ
ไม่เสือสมิง
จริง
เอาผม
แอร์เรือ
ต้อง
แดงละ
อะไรวะ
ยืนได้ละยืนได้ละ
ยิงก่อนไหน
แอร์เรือหงโอ้โหแอร์เนี่ยถ้าใส่เสือขาวก็ยิงโดนแอร์เรือยิงแรงอ่ะ
เอา
<chuckles>
โอ้
เออ
มันใส่ซ้ำกัน
ล่วง
เขาเล่นหลากหลายอะ
สักคนเลย
แอเรียเหรอ
เออ
ไอเรียยิงผมอยู่
เอา แอเรียดิ
ไม่งั้นก็ต้องเรียกตรงข้ามเลยถ้ามันใส่เสือขาวเราต้องใส่ชุดหงแดง
เออล่วง
อุ้ย ใครส่วน10,000โยมนัดหรอโอ้โห
ไม่ใช่
ใช่
สาบจับเดือนสิบยิงดิ
เฮ้ยตัวผมแหลกจังวะ
สับเดือน10ยิงดิ
น้อง
ตัวไหนอ่ะไม่เคยได้ยินชื่อเลย
น้อง
เด็กลาวไงเด็กลาวไง
เด็กลาว ไม่คุ้นเลยไหมไม่คุ้นเลยไหม
อ๋อเด็กลาวไหนเนี่ย
เอออิง
อ่า
เอาอิงล่วงไปแล้วถอยก่อน
ไม่ได้อะ
เอาใครอ่ะ
คือเหมือนเขา กดไอ้ห้าสีห้าสีเขายังไม่หมดเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วผม
ไม่หมดครับผมมี
เพราะมันยิงเกิน 13,000 อ่ะ
ตีเขาตายอยู่นี่ ผมตีเขาตายอยู่นี่
ตัวไหนแอเรียครับ
แอเรียในแอเรียก็ได้อยู่
ไอ้ ไอ้อะไรนะไอ้บาลองอ่ะ
บาลองไม่ได้
อ๋อมาลองไม่หมดครับ
คนเดียวผมไม่ได้ขอเอาเขาคนเดียวไม่ได้
มาลองเขา
ดูดิ แอเรียไม่ล่วงว่ะเออ
เอาแอเรียนะเอาแอเรียนะพี่พี่ต้อมพี่หน่อย
เออ เออล่วงละล่วงละล่วงละ
โอ้โหโคตรถึกหมอกดทิปปะเนี่ย
เฮ้ยหมอใคร
แค่ฟูอยู่
หมอบาเลนเลยกดทิปปะเนี่ย
โอ้ย
ออกมาเลนกดเต็มก็กดเต็มไปตีไม่เข้าเลย
ผมมาช่วยผมมาช่วยลูกพี่
กดแน่เลยเนี่ย
กูเชื่อม
โอ้โห
เกิน ฟอยเขาก็ถึกนะเขาเน้นถึกเลยอ่ะ
เขาเป็นตัวแทงเนาะ
เขาเป็นตัวแท้งถึกจัดเลยเขา
ใส่จอเกาะเลย
ไม่มีสิพี่ต้อม
<laughs> ต้องใส่จอเกาะแล้วเบียร์
โอ้ยข้างหมดแล้วข้างหมดแล้วโดนหนีกัน
ไอ้ขนาดไม่ติดพิษอะแม่งยังโดนรวม
อย่าทำร้ายผม
เออบิ๊กไบค์ล่วง
เดี๋ยวแป๊บนึงผมตั้งหลักก่อนผมรอข้างก่อน
บิ๊กไบค์ล่วง
อืม เก๊กโยมนัดหมดแล้ว ทำไมโยมนัดเก๊กแค่อีกตั้ง4
อืม
นาทีเลยนะ
อ๋อเขาเก๊กตัวเอง
เอาจริงคือพี่แบบบุคคลที่น่าสงสารมากเลย
<laughs>
พี่ต้อมพี่ต้อม
เสียนับไม่มารวมตัวไง ฟอยนะ
พี่นัทกดเข้าไปไงพลาดกดเข้าไป
ผมอยากแบบหนึ่งหนึ่งอะ
อืมเออ
ได้พี่นัทผมไปเก๊กให้
ไม่ใครมีหมอเก๊กโยมนะหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวผมวิ่งไปเก๊กเดี๋ยวนี้แหละจัดไปพี่นัทถ้าผมไม่โดนยิงตายก่อนนะ โดนยิงตายยิงด้วยพี่นัท
เอาเออ ฟอย เอาฟอย ไอ
ต้อมผมกำลังวิ่งมาพี่ต้อมผมวิ่งมาแล้ว
เอาดิ เออรวมท่ามันเบียร์
ผมพี่นัทอยู่ไหนวะพี่นัท
เออ รวมท่ามัน
ผมหาพี่นัทอยู่
รวมท่ามัน
อย่างนี้พี่
เออ
พี่นัทพี่นัทมาใกล้ๆผมก่อนไม่ได้เหรอ
เออรวมมันเอา
เอาเก๊กไปก่อนเอาเก๊กไปเก๊กกันมาแล้ว
โอ้ยไปไหนวะโอ้โห
เก๊ กกันเลยวะเออไม่ทันได้3เก๊กอะ
อืม ไม่ได้ไม่มีพิษแล้วเบียร์
ไม่มีที่ได้เหรอ
อืมเราไม่มีพิษละ
หูร่วงเลย
โอ้ยไม่ร่วงหมอ เฮ้ยอย่าเพิ่ง เอาปั้นก่อนปั้นเล็กก่อน ปั้นเล็กดูลูกแก้วก่อน
เบียร์ยิงตัวไหนอะ
รอผมตีตามพี่นัทเนี่ยพี่นัทเหลือเก๊กอะไรบ้างอ่ะ
เหลือใครบ้าง
เอ็กซ์เบียร์นะ
ไอ้นะ
เอ็ก
อืม
หมดเลยพี่
เออ
อะไรนะพี่นัทผมไม่ได้ยินฮะ
ไม่คือพี่ตอนนี้มีแต่เกาะกับโจมตีอะ
อ๋อเกาะกระชุมตีเหรอเอาป้องกัน
โอ้ยฟอยถึกจังไว้เอ้าล่วงทั้ง
เดี๋ยว เหลืออะไรอีกพี่นัท รออีกแป๊บนึงนะพี่นัทหมอผมร่วงไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้ก็มีร่วงอีก
ดอก5,000
ไม่มีเก๊กเบียงเจ็บ
เออ
มาสวย
บอยรู้สึกเก่งว่ะ
เอ้า ไม่ทัน ไม่ทันตายก่อน
พี่นัทได้เก๊กโจมยังครับ
ครับ
โอ้ย
โอ้ไม่ข้างคือตีไม่ได้เลยอะ
เอ้า
มันโยนวิชาโดนทุกดอก
เฮ้ยเอ้ยไปรวมผมไปรวมบิ๊กไบค์ซะงั้น
เดี๋ยว
เอ้า ล่วงเหรอเฮ้ยล่วงได้ไงวะ
damage ไม่ถึงนะแต่ทำไมร่วงโดนสวนอ่ะ
เอเรียเบียร์อยู่ไหนตีเอเรียช่วยหน่อย
เนี่ยผมอยู่กลางสนามเลยครับเนี่ย
โอ้ยแข็งนะแข็งจัง
เออผมจะเป็นแฮงค์ครับพี่ต้อม
เออ
เอากูดิต้องกูดิ
โอ้ตอนนี้เขากำลังตีผมอยู่
เอาหมอตายแล้ว
7,000 เลย
ผมรอผมข้างก่อนแป๊บนึงผมใกล้ข้างแล้วพี่นะไอพี่ต้อม
อ้าว เงียเรียอยู่
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง แป๊บนึงอีกแป๊บนึงจะข้างแล้วมา
เอาไปเอเรียเออเอเรียล่วง
อันนี้นะ
ออกไปออกไป
ล่วงแล้วล่วงแล้ว บิ๊กไปก็ได้
อันนี้เด็กนะ
อันนี้เด็กเอานี่เด็กกันนี่เด็กกันนี่เด็กกัน
อ๋อได้บิ๊กไบค์อ่ะ
เด็กมันวิ่งอ่ะ
เออบิ๊กไบโดนพิษ
เออ เอาบิ๊
โอ้
โอ้โหเกือบ
รวม3 คน
กไบค์แก้แล้ว
เกือบเกือบเกือบบิ๊กไบต่อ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  ล่วงยัง โดนพิษอยู่นี่
อู้โดนพี่ต้อม โดนพี่ต้อมหมุนไปเท่าไหร่วะนะเมื่อกี้เห็นหมื่นกว่าเลยอ่ะ
เออ ของจริงอะ
ล่างไหม
หัวหน้าหัวหน้าใหญ่นะเอาลองดิ
เออ หัวหน้าใหญ่เลยมั้ง
เอาดิลองหน่อย
หัวหน้าใหญ่เออโหหัวหน้าใหญ่ไม่ร่วง7,000ไหมอะ
อุ้ย
ไวยังวะ
พระเห็นสกอร์ผมไหมครับพระ
ไอ้
ของจริงของจริง เนี่ยผมกดยาก็ไม่ครบเมื่อกี้นี่
ผมหมดแล้วน่ะ
ลืมอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวขายมั่งทิพย์นะ
เดือดเกิน
ไงพี่ต้อมคืนนี้
คืนนี้เหรอ
มาที่
คืนนี้เต็มดิ
เฮ้ยคืนนี้
ทำไมอ่ะ
ยมก๊อต PVP นี่หว่า